มันคือไอ้ที่ขึ้นไปยืนแล้วก็เวียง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 
พี่ของ
อะไรวะ
กูจะตายอ่ะ
กูรู้จักแต่ถังไอ้เนี่ยที่มันหมุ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 นอะหมุนแล้วก็ยกขึ้นหมุนยกขึ้นหมุนยกขึ้นอะ
พี่ของมาค่ะ
น่าจะเป็นแบบนั้นที่ว่ามันเป็นแบบกลมๆใช่ไหมก็มีไอ้นี่แล้วก็ตรงกลางก็จะเป็นแบบที่ว่างๆแล้วให้คนไปนั่งได้อ่ะไปนั่งแล้วก็ยืนอ่ะเออ
อ๋อขอบใช่ไหม เฮ้ยกูชอบกูชอบอันนั้นอะ
พี่ป๊อปเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
เล่น
หนูขอน้ำแข็งเยอะ
ได้เลย
ไอ้ที่หมุนหมุนนั่นแหละ
น้ำแข็งแยกอีกแก้วเลยไหม
ๆเออน้ำแข็งไปเขียว
ได
มึงเล่นปะล่ะ
้
เล่นได้แต่ว่ากูอ้วกแน่
งั้นก็ไม่ต้องเล่น
แต่กูจะเล่น
เตรียมถุงนะ
แต่กูอ้วกใส่หน้า
พิงมาปะ
ไม่ได้มาหรอก ไม่ไหวจริง
ไม่ใช่เจ้าของงาน
วันที่สิบสี่
เออมึงเป็นเจ้าของงานเหรอ
กูเห็นป้ายไหมล่ะ
กินชาเขียวดีกว่า
นี่วันอะไร
โอ้ยมีหลากหลายเมนูเลย
คือมึงยังไม่ได้สั่ง
หมายถึงวันอะไร
เอาชาเขียวลาวา แก้วพีระมิดแก้วหนึ่งค่ะขอหวานๆหน่อยนะคะ
เพิ่มไข่มุกวิปครีมไหมคะ
อะไรนะคะ
เพิ่มไข่มุกหรือวิปครีมไหมคะ
เพิ่มไข่มุกค่ะ
มีไม่กี่วัน
ได้เลย
ขอหวานๆนะคะ
ขอหวานหวานๆใช่ไหมคะ วันนั้นไม่หวานใช่ไหม
ใช่ค่ะวันนั้นซูม
ต้องเพิ่มให้ใช่ไหม
หนูอยากกินแตดขาย
เฮ้ยชาเขียวมันอร่อยปะ
อร่อย อร่อย ชอบกินกูชอบกินนะเว้ย
พิงตอบพิงตอบให้พิงตอบ
ปวดหลัง
อยากได้หวานๆไม่คน
งานแกพ่นสีปะ
วันที่สิบห้าถึงวันที่เท่าไหร่ไม่รู้อะแต่ก็หลายวันอยู่แหละ เอ้ยวันที่สิบสี่ถึงวันที่อะไรไม่รู้
หลายวันเหรอ
มีแก้วแบบไหนแก้วยีราฟแก้วยีราฟเป็นไง
หลายวันอยู่แหละ ก็แค่ยาวๆ
ยาวๆ
ขอบคุณค่ะพี่ให้ดูแก้วก่อน
ถามอีกแก
เพื่อเปลี่ยนใจ ยี่สิบยีรับสามสิบ
เอาดิเอาอันนู้นดีกว่า
อันนี้ดีกว่าใช่ปะแต่ว่าแต่น้ำเดิมนะคะ เป็นชาเขียว
เฮ้ยมึงกูไปที่รถแล้วไอ้แสบมาแล้ว
bye bye เจอกันพรุ่งนี้ เดี๋ยวจะเอาของมาเยอะๆเลย ซื้อของให้น้องรหัสพี่รหัสกันยัง
พี่รหัสก็ไม่ได้ซื้อพี่รหัสก็ไม่ได้ซื้ออยู่แล้ว
ซื้ออะไรให้กันอ่ะ
ซื้อให้แค่น้องรหัสกูมีน้องรหัสต้องสองคนปากกาเครื่องเขียนมีประโยชน์สุดแล้ว
ซื้ออะไรให้ แบบมันเฉยๆกูไปร้านฮันนี่คอนมาได้ของเยอะดิ
อะไรนะ มึงพูดอะไรนะ
แบบเฉยๆปากกาเครื่องเขียน
ปกติอะ
ขนมปากกาเฉยเพิ่งรู้ว่าร้านฮันนี่คอนคือตรงนั้น กูคิดว่าร้านโมชิโมชิมาตลอดเลย
ฮะ แล้วว่าไงว่าเมื่อกี้เห็นพุ่งไปหาเลยหมายว่าโนก็เลยว่าโนเอาเห็นย่ำไปพอดี ก็เห็นมาแล้วเห็นว่าด้อมด้อมมองมองสมเห็นฮิวท่ออะไรกองมันเริ่มเลย เออ นึกว่าเครื่องอะไรเธอยี่สิบห้าบาทค่ะ เพิ่มหวานให้เรียบร้อยแล้วจ้า ขอบคุณนะคะ มันต้องมาเขากะกะแล้วเขา.